วันนี้กินผัดผักคะน้ากันดีกว่านะครับ คะน้าฮ่องกง ต้นใหญ่ๆอวบๆกรอบๆนะครับแล้วแต่ชอบนะครับจะเป็นคะน้าใบคะน้าก้านก็แล้วแต่วันนี้เป็นคะน้าฮ่องกงนะครับจะผัดผัก ก่อนอื่นต้อง นำผักไปล้างน้ำก่อนให้สะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะผัดนะครับผม
ก็เป็นเรื่องที่จะทำนั่นก็คือต้องล้างน้ำก่อนนะครับสำหรับอาหารทุกชนิดนะครับที่จะนำมาเป็นปรุงหรือว่าเป็นอาหารรับประทานนะครับผม ประเภทผักต่างๆครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพริกก็ล้างนะครับเพราะว่าความสะอาดเป็นบ่อกเกิดแห่งความเป็นอนามัยสุขภาพสมบูรณ์ไม่เกิดโรคเกิดภัยสำหรับผู้บริโภคนะครับวันนี้เป็นคะน้านะครับเป็นคะน้าฮ่องกงนะครับ ต้นอวบนะครับผมใหญ่นะครับผมแล้วแต่ท่านชอบนะครับคะน้าก็มีทั้งคะน้าใบคะน้าก้านหรือคะน้าต้นที่เราเคยชินนะครับก็ทุกท่านก็คงจะเคยรับประทานนะครับสำหรับคะน้านะครับผมก็ ทุกครั้งทุกครั้งครับผมก็จะ ผัดใส่พวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ หมูกุ้งไก่ หรือว่าเป็นซีฟู้ด นะครับผมแต่วันนี้นะครับจะผัดอยู่เดี่ยวนั่นก็คือจะผัดผักอย่างเดียวนะครับเอาคะน้าฮ่องกงที่เราล้างน้ำสะอาดนะครับผมเอามาปลอกเปลือกนอกออกกันนะครับ แล้วก็เด็ดใบส่วนที่อยู่ด้านยอด เก็บไว้ก่อนนะครับผมสำหรับก้านของเขาอวบๆเนี่ยฮะใช้มีดนะครับ ซอยสไลด์หรือฝานบางๆเป็นเฉียงๆนะครับสำหรับก้านคะน้า กรอบครับผมฉ่ำน้ำนะครับผมรสชาติไม่ขมไม่เฝื่อนสำหรับคะน้าชนิดนี้นะครับผมนั่นก็คือคะน้าฮ่องกงนะครับ ก็แล้วท่านชอบนะครับผม บางท่านก็ชอบคะน้าใบ บางท่านก็ชอบคะน้าก้านหรือคะน้าต้นที่เราเคยชินประจำประจำนะครับ ก็แล้วแต่ท่านชอบนะครับสไลด์หรือว่าฝานเป็น ชิ้นเฉียงบางๆส่วนใบก็เอามาหั่นเช่นกันนะครับเอาก็เอาส่วนที่เป็นยอดนะครับผม วันนี้จะผัดสกับกระเทียมนะครับเอากระเทียมกลีบใหญ่หัวใหญ่นะครับผมมาทุบก่อนนะครับทุบเพื่อที่จะสะดวกในการปลอกเปลือกนะครับผม กระเทียมใหญ่ รสชาติค่อนข้างจะไม่ฉุนนะครับแต่ก็หอมวันนี้จะ รับประทานนะครับเป็นทั้งหัวแต่ว่าทุบแล้วนะครับผมแล้วจะไม่โขลกหรือตำ ในการใช้ในการผัดกับผักวันนี้นะครับผม ก็เอามาปอกเปลือกข้างนอกก่อนนะครับผมสำหรับกระเทียมนะครับ อยู่แล้วครับผมผัดผักต้องมีความเผ็ดนั่นก็คือวันนี้ใส่พริกสดพริกจินดานะครับผมจะเป็นพริกแดงนะครับนำมาสไลด์หั่นนะครับสำหรับพริกแดงสด ก็ทุกครั้งที่ผัดผัก แล้วแต่ท่านชอบนะครับชอบความเผ็ดแซ่บก็ใส่พริกนะครับผมเครื่องปรุงก็ผงปรุงรสน้ำตาลทรายสักเล็กน้อยนะครับผม ซอสน้ำมันหอยนะครับขาดไม่ได้นั่นก็คือในการผัดผักให้ความอร่อยเพิ่มความรสชาตินะครับผมแล้วก็มีซอสปรุงรสเล็กน้อยนะครับผมอย่าลืมเติมน้ำนะครับวันนี้จะปรุงเครื่องปรุงทุกอย่างนะครับผสมในจานของผักเรียบร้อยนะครับสะดวกในการผัดนะครับก็ผัดไม่นานสำหรับผัดผักนะครับน้ำมันพืชลงกระทะนะครับ คนน้ำมันพืชให้ร้อนก่อนนะครับ น้ำมันพืชก็เล็กน้อยอย่าใส่เยอะนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีสำหรับผู้บริโภคนะครับอย่างเรานะครับผมแล้วก็เป็นการประหยัด การใช้น้ำมันด้วยนะครับผม และแล้วนะครับ ผักคะน้าที่เตรียมพร้อมกับเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ลงไปเลยนะครับในกระทะที่ร้อนนะครับ อ้าวตะหลิวมาสิครับมาผัดมาคนมาเคล้าให้ผักจนสุกพร้อมกับ กระเทียมครับที่ทุบลงไปกระเทียมหัวนะครับผัดจนสุกนะครับสำหรับผักนะครับรสชาติที่เผ็ดแซ่บนะครับ อยู่แล้วครับผมสำหรับผัดผักนะครับวันนี้ขอไม่ใส่เนื้อสัตว์ต่างๆใดๆทั้งสิ้นนะครับเสร็จแล้วก็ ตักเสิร์ฟบนจานนะครับผมสำหรับผัดคะน้ากระเทียมนะครับ เพิ่มความหอมกลิ่นหอมอีกทีด้วยครับโรยด้วย พริกไทยป่นนะครับอย่าลืมอย่าลืมทุกครั้งนะครับผัดผักก็มีอย่างนี้อยู่แล้วเป็นประจำประจำสำหรับผัดผัก ที่คุ้นเคยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับไม่ยากไม่เย็นนะครับง่ายๆนะครับผมสำหรับ
กินผัดผักสักมื้อก็ดีนะครับอุดมด้วยวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุ ไฟเบอร์นะครับผมหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์สักมื้อจะเป็นไรเชี่ยวนะครับผมหอมๆนะครับผัดคะน้ากระเทียมนะครับข้าวสวยก็ได้ข้าวต้มก็ได้นะครับสำหรับผัดผักคะน้า กระเทียมหอมๆนะครับ ผัดคะน้ากระเทียมนะครับ